สาวกสายตาแดงห้ามพลาดนะครับ ก็วันนี้จะมารีวิวนะครับผมเจ้าตัวหุ่นในอีเวนต์ทุกตัวเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัว Blue Destiny นั่นเอง รวมถึงตัว SSR เดิมที่มีอยู่แล้วด้วยนะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูพร้อมกันนะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ 2Noobs SD Gundam G Generation Eternal นะครับก็ตัวอีเวนต์ของBlue Destiny นะครับก็ผมเล่นจนครบเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เลยจะเอาเจ้าหุ่น SSR เนี่ยที่อยู่ในอีเวนต์เนี่ยรวมถึงตัวที่มีอยู่ที่บ้านนะครับแล้วด้วยเนี่ยมาให้ดูเป็นการเปรียบเทียบกันไปเลยว่าแต่ละตัวมันเจ๋งกันขนาดไหนอะไรแบบนี้นะรวมถึงนักบินที่ได้ด้วยนะครับรวมถึงตัวนักบินเนี่ยก็ถ้าเป็นตามอีเวนต์เนี่ยเราก็จะมีตัวที่เข้ามาให้เราเล่นได้อยู่ 2 ตัวนะครับนั่นก็คือยูโคจิมะนั่นเองนะครับกับอีกตัวหนึ่งนะครับคือนิมบัสนั่นแหละคือจริงๆเราก็จะเน้นพวกตัวสายโจมตีอย่างนิมบัสอะไรอย่างนี้ใช่ไหมซึ่งแบบนิมบัสมันก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็นไฮไลท์ของรอบนี้นั่นแหละนะครับเพราะฉะนั้นด้วยความที่มีนิมบัสเองผมก็ไม่อยากให้พลาดกันด้วยนะเพราะว่าเจ้าตัวนิมบัสเองเนี่ยมันก็จะขัดตัวหนึ่งได้แบบเจ๋งมากเลยนะครับนั่นก็คือเจ้าตัวอีฟรีนั่นเองนะครับเนี่ยผมก็เลยทำรีเวล100มาให้ดูกันเลยเพราะตัวเนี้ยมันมีความเท่จับใจมันตั้งแต่สมัย G Generation แล้วเพราะว่าเราก็ชอบ Ifrit ที่มีระบบ EXAM ได้ไหมเดี๋ยวเราจะเอามาเล่นกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้เดี๋ยวเราค่อยๆก่อนอื่นเลยที่เขาจะเข้าสู่รีวิวกันนะครับก็ฝากกันเช่นเดิมสำหรับร้าน Elasticshop นะครับร้าน Elasticshop เป็นร้านที่รับเติม G Generation Eternal ในราคาที่ถูกกว่านะครับแล้วก็ปลอดภัยไร้ refund แน่นอนเพราะว่าร้านมีการจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะครับแล้วก็นี่เป็นแพ็กเกจจากทางร้านนะครับเติมได้ถูกกว่าเลยนะครับแล้วก็เจ้าตัวแพ็กเพชรวันละ200เนี่ยก็เติมจากร้าน Elasticshop ถูกกว่ามากด้วยนะครับก็ฝากเพื่อนสับร้านกันด้วยนะครับเอาล่ะเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับก็แน่นอนเลยตัวเดี๋ยววันนี้ผมพยายามจะไล่จากตัวอีเวนต์แล้วก็ตัวไฮไลท์ไปก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยนะครับว่าเจ้าตัวหุ่นที่เข้ามาในรอบนี้นะตามอีเวนต์จะมีอยู่ 2 ตัวนะครับนั่นก็คือนี่นะครับ The Blue Destiny Unit 3 แล้วก็ Blue Destiny Unit 2 นะครับอันนี้ก็ทำเป็น 3 ดาวลุงเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาดูความน่าสนใจของระบบ EXAM กันนะครับอีกตัวหนึ่งอันนี้ก็เนี่ยฮะตัวนี้น่าจะเป็นตัวไฮไลท์ที่เราทุกคนจับตามองกันเลยนะสำหรับเจ้าตัว Unit 2พร้อมกับ Nimbus นะครับอันนี้ก็อัดตัวระบบ EXAM เต็มไปแล้วด้วยนะฮะเดี๋ยวเราแอบมาดูตัวแท็กของหุ่นกันก่อนกันละกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับหุ่นก็เนี่ยเป็นหุ่นก็จะเป็น UC Series นะครับเป็นกันดั้มด้วยนะครับแล้วก็เนี่ยแน่นอนเป็น Rival กับ One Shot Killer นะแล้วก็เป็นหุ่น Test Type หมดเลย ซึ่งจะเหมาะกับเจ้าตัวMaster League ที่กำลังจะเข้ามาอีก 5 วันด้วยนะครับก็คิดว่าเป็นตัวหนึ่งที่แบบพอเล่นได้แหละแต่ว่าต้องบอกว่าข้อเสียของเจ้าหุ่นในตระกูลนี้คือแบตตัว attack range มันจะค่อนข้างต่ำนะครับมันจะมีระยะการโจมตีอยู่ที่ 3-4 ช่องเท่านั้นเอง จะไม่มีตัวที่เป็นระดับ 5 ช่อง แต่ว่าแน่นอนเลยว่าการโจมตีเนี่ยสะใจแน่นอนนะครับ จริงๆเนี่ยก็คือถ้าเรามาเทียบที่ความแรงเราจะเน้นๆที่แบบระบบความแรงของระบบ EXAM เลยนะอย่างสมมติอันนี้ใช่ไหมครับตัวระบบ EXAM เนี่ยจะอยู่ที่ 5,880 นะครับ แล้วก็ยิ่งอยู่ใกล้ศัตรูเท่าไหร่ยิ่งตีแรงนะครับ อันนี้เป็นของ unit 2นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิดว่าเรามาดูที่ตัว unit 3กันบ้างนะครับตัว unit 3เราจะเห็นได้ว่านี่นะครับผมก็ 5,640 ใช่ไหมก็จะเบากว่าตัว unit 2 unit หน่อยแต่ตอนนี้มันจะเป็นสายป้องกันนะก็ถ้าเราดูจากพวกstatus นะครับ สมมติว่าถ้าเราอัพเต็มนะของตัวนี้นะครับ จะเห็นได้ว่า มันจะ อยู่ที่นี้เลยนะครับ ก็HP จะเยอะนะครับผม แล้วก็จะมีค่า Defense ที่พอใช้ได้เลยล่ะสำหรับเจ้าตัว Blue Destiny Unit 3 นะครับ แต่น่าเสียดายที่คนขับสามารถช่วยป้องกันได้แค่หนเดียวนะ อันนี้ก็เป็นข้อพึงระวังอันหนึ่งด้วยนะครับเดี๋ยวเราแอบมาดูอีกสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับแต่ตัวนี้น่าจะเป็น protagonist นะซึ่ง protagonist ใน การต่อสู้รอบนี้ก็จะได้ประโยชน์ ในระดับหนึ่งเลยนะครับ นี่เป็น test type one shot killer protagonist ด้วยนะครับ เอาละเดี๋ยวถ้าเรามาดูนะครับอีกตัวหนึ่งนะฮะอันนี้ก็ตัวต่อไปนะ อันนี้คือแบบว่าเป็นไฮไลท์นะครับอันนี้ก็จะมีตัวที่ผมสนใจด้วยตัวเองนะ <laughs> นี่คือแบบว่ารู้สึกว่า Nimbus มันเหมาะกับ Ifrit นะ เพราะว่าในตอนที่เราเล่น G Generation เนี่ย ตัวเนี้ยเจ้าตัว Ifrit เนี่ยมันจะเป็นตัวที่แบบNimbus มันขับออกมาแล้วมันเท่อะมันมีระบบเดียวกับหุ่นBlue Destiny Unit 1 เลยนะครับ ซึ่งมีระบบ EXAM ฝังมาด้วย แล้วก็ตัวนี้ยิงได้ 4 ช่องด้วยนะครับ แต่ว่าอย่างว่าแหละด้วยความที่มันเป็นแค่หุ่นระดับ R นะ มันก็ พลังโจมตีอะไรมันจะน้อยกว่านะครับ แต่ว่าความเท่เนี่ยทำให้ผมต้องปลด SP มาเพื่อลอง test กันเลยสำหรับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะลองเอา Nimbus ไปขับเทียบกันดูด้วยนะครับแล้วอันนี้คือตัว Blue Destiny ที่บ้านเรานะ อันนี้ก็คือแบบว่าสามารถเปิดได้จากกาชาเท่านั้นนะครับ นี่ครับก็จะมีในระบบ EXAM ที่แรงที่สุดนะครับ แล้วก็ยิ่ง HP HP เต็มก็จะเพิ่มโบนัส damage ด้วยนะครับจริงๆ อันนี้ก็จะแบบว่าเป็นคนละแบบกับ unit 2นะ ตัว unit 2เนี่ยมันก็จะมีความเจ๋งในแง่ที่แบบว่าเอ้ย ยิ่งอยู่ใกล้ศัตรูเท่าไหร่ยิ่งตีแรงนะครับแต่เราลองเอามาเล่นกันดูนะสำหรับ2ตัวนี้นะครับ ก็ดูพวกแอนิเมชันเท่ๆ หรืออะไรเท่ๆ ไปได้ด้วยเลยนะครับเดี๋ยวเราลองเอามาเล่นกับในด่านที่เป็น UC ก็แล้วกันนะครับเนี่ยตัวอีเวนต์ผมก็เล่นน่าจะใกล้ครบแล้วนะครับ เอาละมาเดี๋ยวเราลองมาดูกันทุกแบบเลย อันนี้ก็จะแอบมาดูความเท่ของเจ้าตัวนี้กันด้วยนะครับ เราเอาไปเล่นใน Eternal Road UC ไหมนะก็จะมีตัวให้เราได้นวดๆหน่อยนะครับ สำหรับตัวนี้นะ ก็จะบอกว่าแบบเอ้ยจริง ๆ แล้วว่า อันนี้แบบว่าเป็นใครที่เป็นแฟนๆของ Blue Destiny อย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถเลือกที่จะปั้นได้นะครับ ผมว่าเดี๋ยวไอ้พวกตัวด่านที่เป็น UC อะไรแบบนี้เดี๋ยวผมจะต้องมาเริ่มเคลียร์ quest ที่แบบว่าใช้ Unit SR SSR อะไรอย่างเงี้ยแล้วนะที่แบบว่าตัวที่ไม่ใช่ตัวหุ่นเต็มๆนะครับ เอาละมาเดี๋ยวเรามาฟิลเตอร์กันเฉพาะซีรีส์เลยก็แล้วกันนะครับ นี่เดี๋ยวเรามาแอบดูนะตืดอันนี้ Blue Destiny ของเรานะครับ อยู่ไหนนะ Thunderbolt Gundam 0083 คาตาน่าผมจำได้ว่าอยู่แถวๆบนๆนะนี่อันนี้นะครับ เนี่ยก็ จะเป็น side story หนึ่งนะครับติดอีกลูมาด้วย นี่ เราเอา Blue Destiny มาใส่พร้อมกับ Nimbus เลยแล้วกันนะฮะนักบินหลักนะครับ จริงๆอันนี้ก็ถ้าเป็น Nimbus เนี่ยน่าจะเห็นผลได้จาก ด่านที่มีลูกกระจอกเยอะๆเนาะแล้วก็อันนี้นะครับก็จะมีเนี่ยยูโคจิมะด้วยนะครับ นี่เราแอบเอายูโคจิมะใส่เข้าไปนะครับ เนี่ยก็อัพเต็มแล้วนะพวกตัว SSR ต่างๆเนี่ยแบบตัวตามอีเวนท์ที่ผมก็ไล่เก็บหมดเลยนะครับคือความเศร้าเลยนะเนี่ยนะ unit หนึ่งจะลงอวกาศไม่ได้นะครับ <laughs> อันนี้คือเป็นข้อเสียนะ รวมถึงอิฟฟรีที่ทำไว้อีกต่างหากโอ้นี่คือความเศร้านะครับ เราก็อันนี้คือข้อเสียแล้วกันแต่เดี๋ยวทีนี้เรามา test 2ตัวนี้ก่อนก็ได้นะครับ นั่นแหละโอ้โหทำออกมาด้วยความเท่เห็นไหมทุกคนความเท่นั้นมีราคาที่ต้องจ่ายนะฮะ เดี๋ยวเราแอบมาดูอันนี้ก็แล้วกันนะครับระบบ EXAM ที่เรารอคอยนะฮะปึ๊บตาย1ตัวนะครับอันนี้ นี่เราแอบมาดูนะอันนี้ Nimbus นะครับก็ประมาณสัก 50,000 นะเพิ่ม skill boost melee เรียบร้อยนะครับ เราลองมาซัด Queen Manta ต่อกันบ้างนะครับด้วย ระบบ EXAM System นะของอีกตัวหนึ่งนะครับ ปึ๊บ ไปยัง เราจะลองเอายูโคจิมะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายป้องกันเนาะ โอ้โหเพื่อนๆดูระบบ EXAM สิ อัพเต็มแล้วก็ ยังดูน่าเศร้าพอสมควรเลยทีเดียว เมื่อกี้แบบอดดูแอนิเมชันนะแต่ว่าก็เนี่ยแหละครับระบบ EXAM ของยูโคจิมะก็ถือว่าไม่ได้แรงมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้เป็นสายป้องกันด้วยนะมันก็ถามว่าใน Master League มันกันได้หนเดียวด้วยนะครับแล้วก็ระบบ EXAM เนี่ยทำอะไรได้ของตัวเนี้ยก็คือว่ามันจะสามารถช่วยลดความแม่นยำได้ 10% อะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันช่องมันค่อนข้างเล็กนะ <laughs> มันค่อนข้างเล็กอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับ งั้นเราเอา Nimbus เราไปลุยต่อแล้วกันนะครับ Nimbus ของเราปุ๊บ เนี่ยก็ระบบ EXAM ก็เดี๋ยว damage ประมาณสัก 60,000 กว่าๆอะไรแบบนี้เลยนะครับแล้วก็มี Chance Step เนี่ย Chance Step ที่สามารถตีได้เพิ่มอีกอันหนึ่งนะครับ รวด เนี่ยครับก็ถือว่า damage พอใช้ได้นะก็2ตัวอย่างเงี้ยผมว่ายูโคจิมะก็เฉยๆไม่ก็คือแบบ ปั้นเป็นคอลเลกชันไว้ก็ได้อะไรประมาณนี้เลยนะครับแต่ว่าทีเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเรา รักตัวละครนี้จริงอ่ะก็เอาไปลองเล่นดูก็ได้นะแต่ว่าผมเชียร์ว่าถ้าเกิดว่าเป็น Master League อะไรแบบนี้เอาตัวที่มันกัน2ทีดีกว่านะครับ ก็ Animation During the Manual Operation นะเดี๋ยวเราแอบมาดู ตัวที่เป็น Animation กันสักนิดนึงก็แล้วกันนะครับถึงเป็น SSR ก็มีหัวใจนะ <laughs> เดี๋ยวเรามาดู Animation กันนะครับ ไปเลยปุ๊บนี่ นี่อันนี้ก็ exam นะครับ แต่ว่ามันอาจจะไม่สะใจไวโจเหมือนกับเจ้าตัว UR นะครับ นี่ก็เป็นระบบ exam นะครับ แก๊งตาแดงนะฮะ ปึ๊บ ปวดปวด ก็ถือว่าสวยงามตระการตานะครับ แอนิเมชันสวยงามเอาไป 10 เต็ม 10นะปากเห็นไหม เนี่ยลดความแม่นยำนะครับอันต่อไปนะครับ unit 2 unit 2นะครับ นี่แต่เดี๋ยวเราจะเอา Ifrit ไปเล่นในอีกฉากหนึ่งให้ดูกันด้วยนะก็ต้องเล่นแบบฉากที่อยู่ในร่มนะฮะ <laughs> Unit 2ปึ๊บนี่ระบบ Exam เหมือนกันเลยนะครับ นี่ Exam System ตาแดงนะฮะ เป็นดาบคู่นะครับ โดยฉันเป็นผู้ถูกเลือกเพียงหนึ่งเดียวของระบบ Exam ฉันจะตัดสิน ฉันจะพิพากษาพวกแกทุกคนปราบปราบ นี่ฮะนิมบัสนะฮะ50,000 <laughs> จริงๆก็แบบมันจะมีไอ้เจ้าตัวSD Gundam Capsule Fighter ใช่ไหมก่อนหน้านี้ที่แบบว่าเป็นเกมกันดั้มแบบที่เราได้เล่นเป็นเกมต่อสู้ใช่ไหมตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่เป็น unit ที่ craft ได้แล้วผมก็ชอบมากเลยด้วยนะครับแล้วหุ่นมันลงได้พื้นที่น้อยด้วยนะครับอันนี้เราก็จะเอา Exam Unit 1นะครับ เจ้าตัว Blue Destiny Unit 1นะครับผมกับ Ifrit Custom นะIfrit Custom ตัวนี้ก็เป็นหุ่นประจำของเจ้าตัว Nimbus นั่นเองนะครับ เดี๋ยวลองมาดูซิ โดนตกไปเรียบร้อย <laughs> โอ้ยให้ตายเถอะ โดยสรุปก็อันนี้เดี๋ยวจะเอามาให้ดูสมรรถนะกันเพื่อที่จะให้เพื่อนๆ <laughs> ตัวนี้ไม่ผ่านจริงนะครับในตัว Exam มาแล้วสุดเท่นะครับ ยิง missile ไปก่อน แล้วก็ตามไปฟันชุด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  เรียบร้อยนะฮะ พรวด นี่ได้มาหนึ่งทีด้วยนะครับสำหรับ Chance Step นะฮะ ในเมื่อใช้ Exam ได้เราก็ใช้ต่อไปเลยสิเพื่อน ก็ ส่งพลังนะฮะนี่สุดเท่ ฟันโอ้โหหลักแสนได้อยู่นะ ปึ๊บนี่ Exam ให้หมดไหนๆก็ได้แล้วหรือว่าใช้ Energy แบบว่าพอประมาณด้วยนะสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ก็ โดยรวมเป็นยังไงใช่ไหมตัวนี้ก็ Ifrit Exam ก็ มันเป็นหุ่นระดับ R แหละนะครับ ก็ต้องเข้าใจนะว่า ตัวพื้นที่ที่ลงก็ได้น้อยนะครับพลังโจมตีก็ไม่ได้มากเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะ แต่ว่าผมก็ดันปลดล็อกไปแล้วนะ เดี๋ยวเอาไว้รอดูแล้วกันมันมีโหมด challenge ไหนให้น้องลงได้อะไรแบบนี้เดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีนะครับ ก็นี่แหละครับประมาณนี้สำหรับแก๊ง Exam นะครับผมก็เอาทุกตัวที่มีระบบ Exam ตั้งแต่ระดับ SSR ลงมานะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆดูถึงตรงนี้ก็ฝากกด1ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าไปปั้นอีฟรีตเลยนะ มันไม่คุ้มเลย <laughs> มันไม่คุ้มเลยจริงๆนะครับ แต่ว่าตัวนักบินนะตัวนิมบัสเนี่ยเราเห็นได้แล้วว่าคุ้มค่ามากจริงๆสำหรับตัวนี้นะเนี่ยตัวไฮไลท์เลยนะครับ ก็อย่าลืมไปเก็บกันด้วยในการเล่นอีเวนต์นะครับ ก็ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ด้วยนะครับ ถึงตรงนี้กดคอมเมนต์เลข1ไว้ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากสนับสนุนช่อง 2Noobs นะครับ สามารถสนับสนุนได้ผ่าน Super Thanks นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันในวิดีโอหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย